สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับผู้จัดการตั้มนะครับสมเด็จง่วนเชียงสาขาร้อยเอ็ดนะครับผมเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาชมเต็นท์ข้างในร้อยเอ็ดนะครับเราได้รถใหม่ๆเข้ามาครับเยอะแยะเลยครับนี่ฮะใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ไปกันเลยครับไปดูกันเลย นะครับเต็นท์สมเด็จง่วนเชียงก็ตั้งอยู่ที่168หมู่16ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับผมนี่ใครสนจิตสนใจอยากได้รถรุ่นไหนมาเลยครับเดี๋ยวดูแถวหน้าก่อนฮะ Fortuner นะฮะสำหรับ Fortuner ใครอยากได้นะครับผม ใครที่ อยากได้นะครับสวยๆนะครับฟรีดาวน์นะครับมี Ford Ranger ด้วยครับฝนตกเมื่อคืนนี้โอ้ยางดำหายหมดเลย <laughs> เดี๋ยวจัดการให้ทีมงานใส่ยางดำซะหน่อยนะครับผม ก็มีหลากหลายครับผมเยอะแยะเลยครับมีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะครับผม เริ่มกันเลยครับนิสสันนาวลุงนาวาร่ามีหมดนะครับ ฝนกระหน่ำนะครับเป็นไงบ้างครับเมื่อคืนนี้ฮะฝนตกกันโอ้โห ป้ายแทบ ปลิวนะครับผม นิสสันนาวาร่าคันนี้ก็ฟรีดาวครับ นาวาร่าเรามี2คันนะครับฟรีดาว มิตซูไททันนะครับปี60นะครับผมคันนี้ตัวเตี้ยนะฮะฟรีดาวเช่นกันนะครับผมอันนี้รีโว่4ประตูตัวเตี้ยครับฟรีดาวงวดอยู่ 8,000 นะฮะอันนี้ 1.9 ตัวเตี้ยสีดำสวยงามครับจัดทรงแต่งๆหล่อๆคันนี้เป็น รีโว่นะฮะตัว Z Edition นะครับตัว Enchi นะครับคันนี้สวยงามเก็บไมล์10,000 กิโลนะฮะจัดจ้านนะครับผม ลูกค้าทางเพชรบูรณ์ จองไว้แล้วนะครับคันนี้เข้ามาใหม่เช่นกันนะครับผมเป็น พีเนอร์ รีโว่นะฮะอันนี้เป็นตัวแชมป์นะครับผมสวยงามเช่นกันนะครับ Ford Ranger ก็มีนะครับคันนี้ก็มีนะฮะ นะฮะทีมงานของเรากำลัง เช็ดอยู่นะครับผม <laughs> เช็ดรถนะครับทำความสะอาดรถ เช็ดยากมากครับเพราะว่ามันฝนตกเมื่อคืนนี้ครับผมรถเก๋งก็มีเยอะนะฮะงวด 2,000 เองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทีมงานนี่ฮะใครสนใจคอกซิ่งนะครับผมนี่วันนี้มานำเสนอคอกซิ่งครับ เรียวๆนะฮะสวัสดีครับคุณจุ๊บแจงนะฮะ นี่ฮะเห็นใน TikTok ไม่ได้แล้วเต้นไหมวันนี้ เต้นไหม
อ๋อสายๆค่ะ ตอนนี้ทำความสะอาดรถก่อน
<laughs>
รถจะได้สวยนะคะ
อันนี้เต้นรูดรถนะครับไม่ใช่รูดเสานะครับผมอันนี้เข้าใหม่นะครับผม เข้าใหม่เนี้ยเป็น คันนี้เป็น รีโว่เครื่อง 2.8 นะครับผมคอกซิ่งของเรานะครับผม นี่ทีมงานของเรานะครับ อันนี้สวยมาก อันนี้พร้อมจบนะครับ
เอาถังเข้าไปด้วยนี่
มาจากป้ายแดงเลยครับคันนี้ก็คือว่าเขาจัดทรงมาจากป้ายแดงครับคอกซิ่งอย่างนี้ครับผมบรรทุกได้ โอ้อย่างต่ำนี่ก็3 ตันครับ3 ตันต้องมีนะครับผม รีโว่นะครับฟรีดาวนะครับคอกซิ่งของเราเพลาลอยนะฮะเพลาลอยคอกซิ่งมี2ลำนะครับผม สวัสดีครับ เสี่ยวหนิงนะฮะสุดหล่อของเรานะครับ สนใจรถทำไงฝากเบอร์สิ
เบอร์โทรจ้ะ
ศูนย์อะไรศูนย์อะไรบอกหน่อย
080-208-5866 จ้ะ
โอเคครับผม อันนี้เข้าใหม่นะครับเข้าใหม่นะ เดี๋ยวเราพาชมมันเป็นยังไงบ้างเนาะคอกซิ่งนี่ โอ้เหล็กหนาๆเลยครับดูครับเหล็กหนาๆเลยครับคันนี้ เข้าใหม่นะครับเดี๋ยวจัดทรงให้ใหม่สวยๆเลยครับผมนี่คอกซิ่งเพลาลอยนะครับผมมันเป็นเพลาลอยนะคันนี้ เป็นเพลาลอยนะครับ คอกซิ่งเพลาลอยอย่างเงี้ยช่วงล่างนี่จัดเต็มครับ3 ตันต้องมีครับผม โอ้ นี่เพลาลอยนะครับเพลาลอยมันดียังไงนะฮะเวลาลูกปืนแตกหรือเพลาขาดบรรทุกหนักมันล้อมันจะไม่หลุดนะครับตัวนี้มันเหมือนเป็นเพลาลอยแบบสไตล์6ล้อนะครับผม มันก็จะมีน็อตจับอย่างนี้ นี่ฮะ เหมือนหกล้อเล็กนะครับ6ล้อที่ไม่ติดเวลานะครับผม เพลาลอยก็คือเป็นเพลาตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเพลาเสียบเข้าไปในดุมตัวนี้นะครับเพื่อจะไปชนเดือยหมูข้างในนะครับผมเวลาลูกปืนแตกล้อหลุด ก็แค่ตัวนี้ขาดเท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นล้อปกติเนี่ยล้อมันจะหลุดออกมานะครับเป็นลูกปืนนะครับผมแต่เพลาตัวนี้ก็คือล้อมันจะติดเพลานะครับผมกระทะ ดูกระทะผ่าสิครับผม อย่างหนานะครับอย่างหนาเลยนะฮะตัวนี้ ถือว่าสุดนะครับผมเดี๋ยวตกแต่งให้นะครับผมรถเรียวๆเดิมๆมาเราได้มา2ลำนะครับผม2ลำคันนี้ใคร มาก่อนได้ก่อนแล้วกันเนาะใครมาก่อนได้ก่อน คันนี้ก็เพลาลอยนะครับผมนี่ ใครสนจิตสนใจนะฮะโตโยต้ารีโว้เพลาลอยนะครับผมออกรถ0 บาทเองนะครับ ถ้าออกใหม่ๆนี่ต้องมีฮะต้องดาว3,000 ถึง 50,000ขึ้นนะครับถ้าจัดทรงใหม่พร้อมแบบนี้โอ้โหเป็นแสนนะครับผมเพลาลอยชุดยางชุดแหนบนี่ก็โอ้โหหมดเยอะนะครับผม คันนี้ก็เข้าใหม่นั่นกันครับอีซูนะครับผมใครชอบสไตล์ ยีราฟ ก็ไม่สูงมากนะครับ นี่ ฝากเบอร์ได้เลยนะครับ ต้องที่สมเด็จง่วนเชียงสาขา101เท่านั้นนะครับผม สวยงามมากนะครับ คอกหนาๆเลยนะครับ คอกหนาๆตึกเลยอ่ะชมคันนี้อีกคันดีกว่ามาแล้วก็จัดเต็มให้นะฮะโตโยต้ารีโว่นะครับคันนี้ ล้อแม็กซิ่งสวยครับจัดทรงหล่อๆ จัดทรงหล่อๆโอ้แม็กเวล นะครับ นี่หล่อไหม ยังไม่ล้างนะครับมาใหม่หมดเลยชุดหลังนี่ฮะ เดี๋ยวจัดการให้ล้างให้จัดทรงให้ทำความสะอาดให้ก็โอ้โหพร้อม จัดส่งนะครับฟรีดาวอย่าลืมนะฮะฝากชื่อเบอร์โทรนะครับหรือติดต่อผู้จัดการตั้มสายด่วนก็ 0973035806 นะครับผมสวัสดีครับ